แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครไปด้วยไพ่พรหมญาณฟังนะคะ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชิ้นหนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะได้เลยนะครับสำหรับดวงตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่ที่หนึ่งนะครับเป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่อยากให้ดวงคุณด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องขยันหน่อย มีระเบียบในประมาณนิดนึงอย่ารุนแรงนะครับแล้วดวงคุณปังเองนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีรีบปังปังแบบโคตรมากสุดเหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ ใจเย็นหน่อยครับ แล้วก็ต้องคิดดีทำดีพูดดีนิดนึงแล้วก็จิตใจโฟหน่อยนะครับแล้วทุกคนจะปังแบบยอดเยี่ยมไปเลยนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกเลือกไพ่สามนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรแบบปังแบบโคตรมากสุดอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ มีความเป็นผู้นำหน่อย ชัดเจนเป้านิดนึงแล้วก็หนักได้เสียห้านิดนึงนะครับแล้วดูคุณจะปังแบบยอดเยี่ยมอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์เจดีหนึ่งชุดไพ่นะครับระหว่างชุดหนึ่งสองสามอันไหนเด็ดสุดนะครับจะขอได้ตีไปที่ ดวงไพ่ ชุดที่สองเด็ดสุดนะครับว่าแต่ไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันในการโปรดกดเป้กลุ่มขวัญแจกให้อาจารย์ด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วกันนะครับกดมันครับเดี๋ยวละครับหัวใจผมเป็นหมอด้วยนี่ สวัสดีครับ